เช้านี้อากาศสดใสวันที่ สี่ มกราคม หกแปด วันนี้ผมนี่ครับจะพาเพื่อนๆมาปลูกเมล่อนกันครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกเมล่อนล่วงหน้าไป หลายต้นแล้วนะครับ นี่ครับต้นใหม่ต้นใหม่ อันนี้จะปลูกให้เพื่อนๆดูครับ นี่วิธีการปลูกเราก็ นี่ก็ต้องมี นี่ครับขี้ไก่ แล้วก็ดินที่เราอันนี้แหละ นี่ที่เราขุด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 ไปแล้วครับ เป็นหลุมรอไปแล้ว เราเอาขี้ไก่ใส่ลงไปครับ ใส่อย่างนี้แล้วเราก็ผสมดินเข้าด้วยกันครับ อันนี้ใส่ เป็นนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้นี่ ต้นเมล่อนมันนี่ครับ มันเติบโตเร็วปรับตัวเข้ากับที่สภาพแวดล้อมได้เร็วขึ้นครับ เพราะมันจะให้อาหาร นี่เนาะ กับต้นมันจะได้แข็งแรงเร็วครับ ต้นนี้ก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ผมเพาะกล้าไว้ นะครับ เป็นงี้ เล็กๆนะครับ อันนี้ผมทำดินตรงนี้ไว้ก่อนแล้วผสมปุ๋ยผสมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมก็มา ปลูกครับ อันนี้นะครับ ผมเพาะกล้าไว้ รากมันไประดับหนึ่งแล้วครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้เป็นเมล่อนเขียวครับ เมล่อนเขาเรียกว่าอะไรนะนี่พินเซต เนื้อเขียว หลังจากเอาดินลงไปแล้วเราก็กลบครับ นี่ นี่ มือหน่อยครับ ตรงนี้ที่เห็นเป็นไม้อย่างนี้นี่ ผมเอามากันไก่นะครับ ตอนแรกคือใช้หญ้าเนี่ยมากันไก่รู้สึกว่าปลูกอะไรมันไม่ขึ้นครับ ขนาดถั่วนี่ไม่ใช่ถั่ว ขนาดผักบุ้งยังไม่ขึ้นเลยครับผมเลยใช้วิธีนี้กันไก่ครับ ถ้าเรามีไม้แผ่นอย่างนี้ เนาะเรามาวางไว้ ไก่มันจะมาเขี่ยยากขึ้นครับ คือตรงนี้ถ้ามันเคยนี่นะครับ ผม เคยปล่อยไว้โล่งๆแล้ว ไก่มันมาเขี่ยหมดเลยครับ ไม่รู้จะสู้ยังไง ก็ลอง ไปเนี่ยครับ วิธี ใช้หญ้าครับ เอาไม่อยู่ครับ ผมเลยต้องใช้เนี่ยวิธีนี้ รู้สึกว่าถ้าใช้ไม้เนี่ยไก่มันจะไม่มาเขี่ยฮะ มันไม่มีช่องว่างให้ไก่ มาเขี่ยดินมั้ง เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผม นำไปปลูกเองนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้อย่างนี้นะครับ เราก็รดน้ำครับ น้ำมา อันนี้มีหลายหลายต้นเลยนะครับที่ผมปลูกนำร่องไปก่อนแล้ว รดให้พอมันชุ่มครับ เพราะว่าที่เราลงไปเมื่อกี้นะ มันมีดิน ที่เพาะกล้ามันชุ่มอยู่แล้วครับ เราก็ใส่ เนี่ยเราก็เอาน้ำรดข้างนอก พอให้ชุ่มๆครับเดี๋ยว ถ้ามันเยอะไปมันจะ นี่เน่าครับ <coughs> ต้นข้างๆนี่ก็เป็นเป็นต้นที่ปลูกไว้ก่อนแล้วนะครับมันก็ออกดอก แล้วนะตัวเนี้ย ออกดอกแล้วแต่ รู้สึกว่ามันยังไม่แข็งแรงดีครับ ปุ๋ยมัน สงสัยเมล็ดพันธุ์มัน มันถูกออกแบบมาให้กินปุ๋ยเคมีมั้งแต่ผมไม่เล่นอ่ะ ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละทดลองดูให้มันโตช้าๆเนี่ยทดสอบดู ไม่มีอะไรเสียหลายครับ ผมใช้ปุ๋ย ตัวนี้ ปุ๋ยขี้ไก่ หมัก อี เอ็ม อัดเม็ดผมก็โรยๆๆๆโรยๆไปก่อนครับ ตอนนี้ต้นอันนี้มันปลูกน้ำร่องก่อนแล้ว เป็นครึ่งเดือนแล้วครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยได้เลยตัวนี้ แต่อย่าใส่มากนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มเกินครับ ใส่รอบๆต้นครับ นี่เนาะ ต้นไหนที่ไม่กระเทือนนะครับต้นมันจะ ฟื้นตัวเร็วครับอย่างต้นเนี้ยแบบเนี้ย มันไม่กระเทือนเนาะ มันจะโตเร็วกว่าต้นอีกอันนี้ที่ผมดึงมา ที่รากมันไม่มีดินติดเลยครับมันจะโตช้ามันจะปรับตัวช้า อันนี้มีดินติดมาด้วย ปรับตัวเร็วกว่าครับ เมล่อนนี้ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับตอนนี้ ผ่านไป ประมาณ ครึ่งเดือน หลังจากเอากล้าลงนะครับ แล้วก็ ลงไปอันนี้เรา โรยไปก่อนก็ได้ ใส่ปุ๋ยครับ อันนี้ก็ที่ต้นที่เราปลูกให้ดูนี่ก็ใส่ปุ๋ยเพราะข้างบนนิดนึง ตรงตรงนี้มาที่ปลูกอีก สองสองต้นครับ เดี๋ยวผมก็โรยรอบๆ พื้นที่เราน้อยครับ ก็ ใช้พื้นที่บูรณาการกันเนาะ ตรงนี้ผมใส่ ขี้ไก่ให้สตรอเบอรี่นิดนึงครับ อันนี้สตรอเบอรี่เกิดจากไหลนะครับ เพาะไหลออกมา มันออกมาจากต้นนี้ครับ มันมาตรงนี้แล้วก็ผมก็ตัดนี่ไปละ หลายอัน นี่ครับตัดไหลตัดไหลไปละ จากต้นนี้ออกมาเป็นอย่างนี้สวยๆแล้วครับเป็นต้นใหม่ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ นี่ เป็นวิธีการปลูก เมล่อนสไตล์ผมครับ เราก็จะมารออีกเดือน เท่าไหร่นะ อันนี้ผ่านไป ครึ่งเดือนละ ประมาณอีกเดือนสองเดือนนะครับ เรามาดูว่ามันจะโตขนาดไหนเนาะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมปลูกต้นที่เหลือก่อนครับ ใครไม่ได้กดติดตามผมก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และผมจะถ่ายนี่ครับ ถ่ายคลิปความเจริญเติบโตของต้น นี่ต้นไม้ของผมที่ปลูกไว้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ